ขอนอบน้อมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นอบน้อมพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์สืบๆกันมา วันนี้ อยากจะมาพูดจากันในเรื่อง วัฏจักรของชีวิต พอดีในเทศกาล วันแห่งความรัก เราในสากลยุคใหม่ก็จะมี การ กระทำหรือความเข้าใจ โน้มเอียง ไปในความรู้สึกที่เกิดขึ้นประจำวัน และกับชีวิตของพวกเรา ภารกิจที่เรา มีความคุ้นเคยกันก็เป็นเรื่อง การรับประทาน การหลับนอน การทำกิจกรรมในเรื่อง ปะปนกันนะในวงจรของชีวิต หน้าที่ต่างๆ ที่เราได้น้อมในวงจรชีวิต หลายหน้าที่เราก็ไม่สามารถ นะที่จะไปกระทำให้ สอดคล้องและเกิดความเจริญรุ่งเรืองได้ เพราะแต่ละคนนั้น ก็มี ความตั้งมั่นและก็มี ความถนัดความคุ้นเคย ของการใช้ชีวิตประจำวันกันไม่เหมือนกัน แต่ด้วยเหตุที่เรา เป็นพุทธบริษัทสี่ ในพระรัตนตรัย ก็จะมีเครื่องยึดเหนี่ยวทางใจ ไปกับกิจกรรมที่เราได้ทำหน้าที่แตกต่างกัน ตั้งแต่ตื่นนอนยามเช้านะตีสามตีสี่เราจะลุกขึ้น ฐานะที่เราเป็นผู้สูงวัย ก่อนที่เราจะเข้าถึงผู้สูงวัย เราก็ไม่สามารถ ประเมินผู้สูงวัย มีพฤติกรรมอย่างไร แต่สิ่งที่เราได้เห็น ก็เกิดความรำคาญ เห็นผู้สูงวัยแล้ว ไม่คล่องตัว นะใช้ชีวิตประจำวัน ก็ดูแล้วขัดหูขัดตา นะดูแล้วทำไม ดูแล้วไม่ค่อยสะอาดไม่ค่อยจะเรียบร้อย การใช้ชีวิตประจำวันผู้สูงวัย นะทั้ง ร่างกายที่ใช้มานาน ก็มีสภาพการเสื่อมถอย ลงไป ตาหูจมูกลิ้นกาย แม้กระทั่ง กลิ่นกาย นะก็ เป็นที่น่ารังเกียจ ของคนหนุ่มสาวคนเยาว์วัย นั่นหมายถึงวัฏจักรชีวิต ในวงจรผู้สูงวัย นะสิ่งที่เราได้เห็นวงจรชีวิตเยาว์วัยท่ามกลาง ถึงสูงวัย สิ่งที่เราจะต้องเตรียม นะหรือฝึกใจ เอาไว้ นะเพื่อให้เรา เป็นบุคคลหรือสร้างใจให้เกิดคุณเกิดประโยชน์ นะต่อทุกท่าน ต่อตัวเองและก็มีที่ยึดเหนี่ยวทางใจ จากการได้พูดได้คุยกันในวัน แห่งความรัก ก็ทำให้เราต้องพูดถึงเรื่องวัฏจักรชีวิต ความรัก เกิดขึ้นมาตั้งแต่เราเริ่มเกิด ถ้าเราจะน้อม ดูให้ซาบซึ้ง เราก็ต้องน้อม ถึงตอนที่เราเยาว์วัยเป็นทารก เราไม่ทราบ ไม่รู้ และไม่เข้าใจ ว่าทำไมคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายให้ความรักให้ความเมตตา เป็นผู้ให้ ต่อลูกต่อหลานด้วยความ บริสุทธิ์ใจ นะทั้งปัจจัยสี่จะเจ็บจะไข้จะหนาวจะร้อน จะหิวโหยขาดแคลน ด้วยเรื่องอะไร ก็จะมีการ จัดหาจัดทำมอบหมายให้ด้วยความรักความเมตตา การเป็นผู้ให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ของวัฏฏะชีวิตช่วงต้นๆ แต่ผู้ที่กำลังทำหน้าที่ได้รับความรัก อาจจะไม่ได้เห็น ไม่ ซาบซึ้งเนื่องจากเห็นความคุ้นเคย ของคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย ให้ความรัก อันน่าทึ่งเหลือเกิน จากกิจกรรมวันแห่งความรักเราก็จะได้เห็น นะผู้หลักผู้ใหญ่ นะพอดีเราก็มี ลูกหลาน ก็ได้เห็นว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายาย นะสอดส่องดูแล นะทั้งความปลอดภัยทั้งอาหารการบริโภค ทั้ง เครื่องนุ่งห่ม พร้อมทั้ง ดูแลสุขภาพ ตรงนั้นไม่ได้ตรงนี้ไม่ถูก ตรงนั้นควรตรงนี้ไม่ควร ลุมเล้ากันด้วยความรัก นะ สอดส่องกัน บางท่านก็ทะเลาะกันเองด้วยเหตุของความรัก พ่อแม่ปู่ย่าตายายทะเลาะกันเองเนื่องจากต่างคนต่างรักต่างคนต่างคิด ต่างคนก็ต่างปรารถนาดี บางทีก็จะเห็นงอนกันผู้ใหญ่งอนกันเพราะช่วงชิงความรัก ให้ลูกให้หลาน ถ้าเราจะน้อมถึงหลักพระธรรมคำสอนนะก็จะต้องน้อมถึงสัจธรรมของชีวิต วัฏฏะชีวิตต่างๆเหล่านี้ ก็ต้องน้อมถึงเรื่องหน้าที่นะ ถ้าหากว่าหน้าที่ตรงๆโดยตรงใกล้ชิด ตอนเยาว์วัยต้อง คุณพ่อคุณแม่ เป็นผู้ชี้ขาด ที่จะมอบหมายความรัก และแสดงความรักด้วยการเอาใจใส่ โดยตรง โดยส่วนปู่ย่าตายายพี่ป้าน้าอานั้น ก็เป็นองค์ประกอบเฉยๆถ้าเราเข้าใจ เราจะไม่ละเมิดล่วงเกิน วิธีการในการที่จะมอบความรัก สู่ลูก ของเขา แต่เรามีหน้าที่ มองแล้วก็คิด แล้วก็ควบคุมตัวเอง นะว่าเราจะทำหน้าที่ สนับสนุนขาดตกบกพร่องอย่างไร นั่นคือความรักจากการเป็นผู้ให้ ด้วยความบริสุทธิ์และก็ไม่มีวัน ที่จะเปลี่ยนแปลง ใช่ไหม ไม่กำหนดวันจันทร์อังคารพุธวันที่1ที่2ไม่มีวันกำหนด ให้ความรักตลอดเวลานะเพราะนั้น สิ่งที่เราจะเห็นความรักอันด้วยความบริสุทธิ์นั้น ไม่เลือกวันไม่เลือกเวลา นะให้กำเนิดมาก่อนกำเนิด ก็เคล้าคลึงพเนาพนอ คาดหวัง ใส่เข้าไปในเรื่อง จิตสำนึกของตนของพ่อคุณแม่นำสวดมนต์บ้างนำพูดจา พูดคนเดียว แล้วก็สอนไปว่าสิ่งที่ทำดีเป็นอย่างไรทำไม่ดีเป็นอย่างไร นะเป็นคนแล้วจะต้องสร้างประโยชน์ตนสร้างประโยชน์ท่าน นั่นหมายถึงวิธีการของคุณพ่อคุณแม่ สามารถเชื่อมต่อกันให้ลูก ในครรภ์นั้น จะเกิดขึ้นมา ก็จะได้พบสิ่งที่ แนวทางทั้งภายนอก ก็คือร่างกายที่ปลอดภัย แล้วก็สิ่งที่เกิดภายในก็ในเรื่องสั่งสมไปด้วยจิตสำนึกอันดี รู้จักความอ่อนน้อมรู้จักความกตัญญู รู้จักความรักความเมตตาจากการที่เป็นผู้ให้ในภายภาคหน้า เพราะสิ่งที่เรา หยิบเรื่องวันแห่งความรักวันนี้ ก็จะมีนะลูกหลานบ้างกัลยาณมิตรบ้าง มานำเสนอสิ่งที่เป็นความรัก แต่ความจริงแล้ว ก็เรียกว่ามาทบทวนมาเติม ความรู้สึก ความรักซึ่งจะประกอบไปด้วยความเมตตากัน สำหรับผู้ที่ สูงวัยถ้าใช้ชีวิต คู่ก็ดีเนี่ยวันแห่งความรักจะเป็นชีวิตคู่ซะส่วนใหญ่นะแต่ความจริงแล้ว ความรักไม่ได้หมายถึงจะต้องเป็น ชีวิตคู่อย่างเดียว แม้กระทั่งเพื่อนแม้กระทั่งพี่น้อง ปู่ย่าตายาย เราก็สามารถ ที่จะมาแสดงความรัก ความกตัญญูกัน การระลึกหากัน การมีการ นะส่งกำลังใจให้กัน นั่นหมายถึงแสดง ทั้ง ภายนอกภายในนะทำให้เห็นว่า ถ้าเรารู้สึกอย่างไรไม่ใช่มีแสดงกันวันเดียว นะแค่วันที่กำหนดกัน เราจะฝึกฝนความรักความเมตตา และเรียนรู้เรื่อง พระธรรมคำสอนแต่ละเนื้อไปด้วย พระธรรมคำสอนก็จะสอนให้มีความรักความเมตตา นะแล้วก็มีความรู้สึก ดูแลกันนะด้วยจิตใจ ด้วยกายภาพทางกาย เพราะการที่เราให้การดูแลกันนั้น ก็แสดงถึงเรามีความรัก นะซึ่งกันและกัน นะยิ่งใหญ่มากถ้าหากว่าเราจะเห็นว่า อะไรที่เราพูด นะ เรากระทำบางครั้งบางคราว แต่ถ้าเราให้ความรู้สึกทางใจ การหยิบยื่นด้วยความบริสุทธิ์ใจนั้น นะการที่ทนุถนอมซึ่งกันและกันคำนึงเสมอว่าชีวิต จะเป็นไปด้วยความเจริญนะไม่ได้หมายถึงว่าเจาะจง ผู้หนึ่งผู้ใด แต่เราจะเจาะจงสิ่งที่ เป็นเพื่อนมนุษย์ของเรา นะในการที่เรียนรู้ ชีวิตในวัฏฏะ ของชีวิตนั้น นะมันเป็นยังไง ในที่สุดแล้ว ผู้สูงวัยเดินทางไปสู่การสูญเสีย นั่นคือเป้าหมายของชีวิต เมื่อเดินทางสู่จุดการสูญเสียนั้น ไม่ใช่มีความรัก และเราก็เศร้าหมองกับการสูญเสีย เมื่อเรามีความรัก ด้วยความ ประกอบไปด้วยหน้าที่กายวาจาใจของเราแล้ว เราจะไม่ต้องสูญเสีย เสียใจจากการที่ต้องสูญเสีย เราจะยอมรับกับกิจกรรมของเรา ไม่ได้ขาดตกบกพร่องกับสิ่งที่เรามีเจตนา ทางกายวาจาใจของเรา ด้วยความบริสุทธิ์ใจ นะถ้าเราบริสุทธิ์ใจ นะอย่างไรเราก็มีความรู้สึกกล้าหาญ ที่จะพูดที่จะกระทำ ที่จะให้ความจริงใจต่อกันนะนั่นคือความรัก และการวางใจจะต้องเรียนรู้อย่างไรในเมื่อเราผูกพันกัน นี่แหละครับสำคัญอย่างยิ่ง จึงจำเป็นจะต้องมีการฝึก อบรม ตัวเอง ให้ความรักเกิดขึ้นจริงก็มีความเมตตาไปด้วย ให้ความรู้สึกยอมรับความจริงยิ่งขึ้น ก็คือมี คำว่าอุเบกขาเกิดขึ้นในใจนะ รักแล้วเมตตาแล้ว ส่งเสริมแล้วยินดีแล้ว แล้วก็วางใจด้วย นะไหมเพราะฉะนั้นเมื่อการวางใจของเราจะต้องถูกการฝึกฝนจาก พระธรรมคำสอน เท่าที่เราน้อมดูตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบัน ก็มีพระธรรมคำสอนเท่านั้นที่สามารถเรานำมาฝึก นำมาอบรมตัวเองนะให้ เรียนรู้เรื่องตัวเองเรื่องชีวิต ชีวิตเนี่ยจะประกอบไปด้วย ร่างกายทุกคนรู้จักกันดี ความนึกคิด ค่อนข้างจะพอจะเข้าใจ ตัววิญญาณการรับรู้ เข้าใจบ้างไม่เข้าใจกันบ้าง ตัวจิต ที่มีสภาพเกิดขึ้นจากความรัก ความอาลัยอาวรณ์ นะความห่วงใยการยึดมั่นถือมั่น อันเนี้ยจะรู้จักกันน้อย หรือบางทีก็แทบจะหากันได้ยาก นอกจากผู้นั้นผู้ฝึกผู้อบรมตนจนสามารถนะมีการ เข้าถึงตัวถึงตนตัวเอง เท่านั้นจึงจะสามารถเห็นจิตเห็นใจ เห็นเรื่องวิญญาณเห็นเรื่อง ตัวตนของตน มีความบริสุทธิ์หรือไม่ที่บอกว่ารักเมตตา นะ ไม่ยากของแบบนี้ถ้าหากเราฝึกเราตั้งใจ เราไม่ทิฏฐิถือตัวถือตนของเรา เราจะสอนตัวเราให้เกิดความรักอันแท้จริงได้ รักแล้วไม่ยึดกับความรักนั้นด้วยเนี่ยเห็นไหม รักก็รักมากมายแต่ไม่ใช่หมายถึงว่า รักด้วยความใคร่นะมันคนละเรื่องกัน รักแต่การฝึกฝนนั้น นะเมื่อจิตใจของเรามีการเรียนรู้ธรรมชาติของชีวิต เราก็จะได้มีโอกาสเห็นจิตใจของเรามีความรักความเมตตา นะ ถ้าใจของเราเนี่ยสามารถ นะเป็นธรรมชาติคือความรักเมตตานั้น จิตใจก็พร้อมที่จะเป็นผู้ให้ ได้อย่าง เต็มใจนะไม่ได้หมายถึงว่า จะต้องให้ปัจจัยสี่นะให้เต็มใจหมายถึงตามที่ตนนั้นสามารถ ที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน นะเฉลี่ย หรือบอกกล่าวชี้นำหนทางของชีวิต นะให้ ไปสู่ ความพอดีของแต่ละบุคคลนะนั่นคือความรัก เกิดจากความเมตตา นะแล้วก็เช่นกันจะทำอย่างไรจะให้ มีสภาพการวางใจ ก็ต้องเรียนรู้เหมือนกันฝึกเหมือนกันเห็นจิตใจที่เศร้าหมองจากการสูญเสีย ของที่รักไป นะแต่เราเห็นอย่างนั้นได้การที่เกิดอุเบกขาก็ไม่ได้เกินกำลังจน เราไม่สามารถจะเข้าถึง นะเท่าที่มีประสบการณ์ จิตเมตตาและเกิดความรักความเมตตานั้น จะต้องเกิดขึ้นมาเป็นอันดับแรกเสียก่อน นะเมื่อจิตเมตตาเกิด การวางใจ หรืออุเบกขาเกิด ในใจนั้น นะเราจะเห็นว่า บุคคลนั้นหรือบุคคลที่ฝึกฝนอบรม นะพระธรรมคำสอนเข้าถึงตัวตนของตน เห็นสภาพการเคลื่อนไหวการยึดมั่น การคลายการยึดมั่นถือมั่น นั่นแหละเรียกว่าความรักอันบริสุทธิ์นะรักแล้วไม่ยึดมั่นถือมั่น นะมีการส่งท้าย มีการวางใจ นะจะไม่ใช่เฉพาะสิ่งบุคคลที่เกี่ยวข้องนะ หมายถึงตัวตนของตน ก็ไม่ทำให้เศร้าหมองนะ รักตนรักผู้อื่น แล้วก็ไม่เศร้าหมองเห็นไหมเพราะฉะนั้น วันวาเลนไทน์หรือวันแห่งความรัก เราจะมาทำความเข้าใจกันรักอย่างไร ไม่ใช่รักเฉพาะวันวาเลนไทน์วันเดียว วันอื่นฉันเกลียดฉันโกรธฉันอิจฉา ก็ไม่มีประโยชน์เนี่ย วัฏฏะสงสารวัฏฏะของชีวิต ไม่ใช่หมายถึงเราให้ความสำคัญเพียงวันเดียวนะต้องให้เข้าถึงจิตถึงใจนะปีนี้ ครบรอบเรามีการพัฒนา ความรักความเมตตาเนี่ยประมาณไหน เข้าถึงความวางใจหรือไม่ นะ ให้เราพิจารณากันดูนะเพราะฉะนั้น วันนี้ก็พอสมควรนะกับเวลา ก็ขอน้อมนำคุณงามความดีในพระรัตนตรัยมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ บิดามารดาครูบาอาจารย์และคุณของคุณงามความดีทั้งหมดทั้งปวงนั้น มอบหมายพวกเราพุทธบริษัทสี่จงเจริญด้วยทานศีลสมาธิปัญญากันทั่วหน้า จากผู้พูดประสิทธิ์สุภศรีสวัสดีครับ